ขอบคุณท่าน MC มากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณท่าน MC มากเลยนะคะไม่ทันตั้งตัวเลย อะไรด้วย ขอบคุณนะคะปัจจุบันนี้ตามที่ท่าน MC บอกนะคะก็ยังทำงานประจำอยู่นะคะที่รับราชการเป็นพยาบาลนะคะที่เพชรบุรีนะคะแต่เมื่อคืนนี้ไม่ได้เวรเนาะนะคะแล้ววันนี้ก็พาพี่ๆนะคะมาที่นี่ด้วยนะคะก็ที่มารู้จัก Topup2Rich นะคะด้วยความบังเอิญนะคะคือไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาเลยเพียงแค่ว่าต้องการครั้งแรกเลยเมื่อ 18 กันยายนปี 63 นะคะต้องการเพียงแค่จะมาประหยัดค่าโทรศัพท์แล้วเพราะเจไม่จ่ายอยู่แพงมากเกือบ 2,000 ต่อเดือนนะคะพอดีว่าพี่พยาบาลที่รู้จักกันโดยบังเอิญนะคะมาแนะนำโปรประหยัดให้นะคะตอนนั้นเพียงแค่ต้องการจะประหยัดนะคะก็เลยจะสมัครใช้แต่จริงเองเกือบผิดพลาดนะคะทุกท่านครั้งแรกเนี่ยเกือบจะสมัครแบบที่ว่าเล็กสุดไปนะคะจริงๆโอนเงินแบบเล็กสุดแล้วนะคะทีนี้พี่เขาโทรกลับมาบอกว่าถ้าเล็กสุดที่เสียโอนเงินไปเนี่ยรายรับที่กลับมามันจะน้อยเนาะไม่ประมาณ 5,000 ต่อวันนะคะซีก็เลยถามไปคำเดียวว่าที่ใหญ่สุดอะที่ว่ามีใหญ่สุดอะได้รับเท่าไหร่นะคะเพราะสีจริงๆอะสีจะบอกว่าสีเป็นนักเครือข่ายมาก่อนนะคะทำงานประจำด้วยทำงานเครือข่ายด้วยแต่เสียทำเกี่ยวกับเครือข่ายอาหารเสริมเนาะนะคะแล้วก็ทำเครือข่ายอาหารเสริมมาเนี่ย ถ้าพูดแล้วก็เกือบ10ค่ายนะคะถ้าค่ายเล็กค่ายน้อยด้วยก็10กว่าค่ายอาหารเสริมมีแต่ตำแหน่งเนาะนะคะที่ผ่านมาสีก็ได้ตำแหน่งทุกที่นะคะแต่มีแต่ตำแหน่งเงินไม่เหลือนะคะเวลาคอมมิชชั่นออกมาเนี่ยเราเหมือนต้องเอาคอมมิชชั่นเนี่ยไปซื้ออาหารเสริมนะคะแล้วมาเดินขายบางทีขายไม่ได้ก็บอกว่าไม่มีตังค์ก็ให้เขาไว้ก่อนแล้วก็เก็บเงินไม่ได้นะคะพออาหารเสริมเราหมดเราก็ต้องรวบรวมเงินนะคะเพื่อไปซื้ออาหารเสริมมาขายใหม่แล้วก็ปิดยอดทุกวันอาทิตย์กว่าคอมมิชชั่นก็เข้าอาทิตย์หน้านะคะพุธหน้าศุกร์หน้าทำให้เราไม่มีเงินเหลือนะคะทำให้เรามีภาระอยู่เพราะภาระของเราจริงๆแล้วมีทั้งค่าบ้านค่ารถค่าลูกๆนะคะแต่วันนั้นพอเราถามกับ upline เราบอกว่า เล็กสุดได้ 5,000 บาทต่อวันแล้วใหญ่สุดเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะพี่พยาบาลบอกว่าได้ 75,000 บาทต่อวัน ขณะนั้นที่เขาบอกเรามาเนี่ยนะคะเราบอกว่าสมัครครั้งเดียวตลอดชีวิตตลอดไปเราจึงตัดสินใจไม่ยากนะคะเพราะว่ารองรับอนาคตไว้เราจึงสมัคร XL นะคะทุกท่านที่มาใหม่วันนี้นะคะตั้งใจฟังให้ดีนะคะโค้ชตั๊กบรรยายที่ดีมากๆนะคะ XL ดีที่สุดนะคะ XL จะดึงดูด XL มาจึงสมัคร XL ในวันที่ 20 กันยายนปี 63 นะคะจนบัดนี้ก็ 22 เดือนแล้วนะคะ 22 เดือนขณะนี้ถ้าบอกเลยก็คือรับมา5 ล้านกว่านะคะแล้วก็ซื้อค่ะนะคะ แล้วก็เงินที่นี่นะคะแนะนำปุ๊บได้เงินปั๊บข้อนี้จะบอกว่าเป็นข้อนี้ที่ข้อเปิดใจสิทธิ์นะคะเพราะสิทธิ์เคยผ่านที่บอกว่าอาหารเครือข่ายอาหารเสริมแนะนำว่าจะปิดยอดทุกวันที่กว่าเงินจะเข้าอาทิตย์หน้านะคะแต่ทุกวันทุกขณะเราต้องใช้เงินทุกวันเลยออกจากบ้านต้องค่าน้ำมูกน้ำมันค่ากินทุกอย่างนะคะ เราเป็นมนุษย์เงินเดือนก็จริงแต่เงินมันออกปลายเดือนออกมาปุ๊บวันเดียวหมดนะคะสำหรับมนุษย์เงินเดือนตอนนี้อีก8เดือนได้อีก8ปีถึงจะเกษียณนะคะตอนนี้52แล้วอีก8ปีเกษียณนะคะงานประจำของสีเนี่ยไม่ขัดกับที่นี่เลยงานประจำของสีเนี่ยกลางคืนสีจะเข้าเวรโรงพยาบาลเที่ยงคืนถึง8โมงพอลงเวรมาก็ top up ไปที่เดียวนะคะสีเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะว่าเวลาทำอะไรจะทำทีละอย่างอันเก่าเครือข่ายอันเก่าๆที่ผ่านมาตัดขาดไปเลยนะคะเพราะสิถือเลยว่าไม่มีใครที่ขี่ม้า2ตัว3ตัวเข้าเส้นชัยได้นะคะสีก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน จนแบบนั้นจนวันนี้ก็คือตอนที่บอกว่า22เดือนรับมา5ล้านกว่านะคะด้วยเงินสดๆที่นี่เลยนะคะ